ผัดเต้าหู้เสฉวนเสฉวน อืม一毛钱有啊，一毛有啊。
อืมเต้าหู้มะพริกหอมครับพริกเสฉวนหอมๆไปกดกันได้ในตะกร้าสวัสดีครับวันนี้กินตามสูตรครับเราก็จะมาทำผัดเต้าหู้เสฉวนครับไปดูกัน This is tofu ขั้นตอนแรกกับเปิดไฟกันครับใช้ไฟกลางนะครับทุกคนใส่น้ำมันลงไปใส่น้ำมันเสร็จเราก็รอน้ำมันเดือดสักครู่เนาะ
เราอย่าพูดแรงครับน้ำมันมันเดือดแล้ว
เดี๋ยวมันจะมีเสียงขึ้นมาต่อไปเราก็จะใส่หอมแดงบะใจ <laughs> กระเทียมกับขิงซอยนะครับใส่ลงไป เราก็จะพัดให้มันหอมรอมันเปลี่ยนสีสักกำเนาะสีเปลี่ยนแล้วเราก็จะเอาหมูสับนะครับที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยเรากินหลายคนเราก็จะใส่หมูนักน้อยเนาะ ตอนนี้เราก็จะพัดเออหมูสับนะครับมันเปลี่ยนสีเนาะอันนี้เราก็ใส่เต้าเจี้ยวนะครับสองช้อน นี่มันผัดเต้าหู้เสฉวนไฟแดงตอนนี้หมูหมูสับเขาก็เริ่มหอมเต้าเจี้ยวอ่าต่อไปอ๋อ อันนี้เขาใส่ขั้นตอนกันใส่พริกเสฉวนนะครับทุกคน
แล้ว
เอาคนมักเผ็ดเนาะตามจ้อนไปเลยว้าวพริกเสฉวนหอมว่ะอ่าต่อไปเขาก็จะใส่น้ำสต๊อกนะครับ ใส่ไปหนึ่งก่อนต่อไปเขาก็จะปรุงรสชาติใส่สองช้อนนะครับทุกคนซอสหอยอันนี้ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งโอ้โหใส่บัดลงอ้าวต่อไปใส่พริกไทยให้หน่อยครับเพื่อความหอมเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะครับเอาใส่น้ำเพิ่มไปแฮม
เต้าหู้เสร็จแล้วก็ลงนี่
ขั้นตอนต่อไปนะครับวัตถุดิบหลักของเราก็คือเต้าหู้นั่นเอง ใส่ลงไป เต้าหู้เขาใจความรุนแรงมาได้นะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเต้าหู้มันจะแตกนะต่อไปนะครับเขาใส่น้ำผสมแป้งข้าวโพดนะครับเพื่อมันง่วน เชฟก็ยังไม่รู้เลยว่ามันซุกเป็นยังไง <laughs> ครั้งแรกครับทุกคนเราทำไปด้วยกันเราจะตัดเกมเห็นเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างเกมไปหน่อย ขั้นตอนสุดท้ายนะครับทุกคนเราก็จะใส่ต้นหอมซอยลงไปตอนนี้นะครับผัดเต้าหู้เสฉวนเขาก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาจิ้มกันเนาะก่อนอื่นที่ขาดได้เป่าก่อนเดี๋ยวลวกลิ้น อืมเต้าหู้มะพริกหอมครับหอมจริงพริกเลยพริกเสฉวนเดี๋ยวเราคือเปลี่ยนเราจิ้มเนาะ
เชฟมิ้นก็เนี่ยผัดเต้าหู้เสฉวนเสฉวน เสฉวนมันคือร้องนะครับโอ้โหมาจากเมืองจีนเนาะสูตรนี่อ่ะร้อง
ถูกต้อง
อืม一毛钱有啊，一毛有啊，สุดยอดไปลองกินมานะครับล้ำขนาดอย่างวะเต้าหู้เสฉวน
ผัดเต้าหู้เสฉวน
สุดยอด
จิ้มไปกำเดียวนี่อู้ภาษาจีนได้เลยนะ
อู้ได้เลยโอ้โหปั่นนั่นเนาะ
โอ้โห ขายกันตรงๆครับหอมๆแซ่บๆไปกดกันได้ในตะกร้า